ก่อนที่จะมาเรียนกับครูพึ่งเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องจังหวะเข้ากับจังหวะออกนะครับ พอมาเรียนแล้วนี่ สิ่งที่ได้ก็คือจังหวะเข้าถูกต้องแม่นยำนะครับ แล้วก็จังหวะออกที่ถูกต้อง ทำกำไรได้มากครับ แล้วก็ช่วยเรื่อง mindset ได้ ดีเยี่ยมมากเลยครับ ก็ที่ผ่านมา หลังจากที่เรียนแล้วก็ สามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำครับ
ก็คอร์สที่มาเรียนกับครูพึ่งอะค่ะ คือรู้สึกว่าได้เปิดโลกทัศน์ตัวเองหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ คือเคยสนใจแต่ว่าไม่ได้มีเวลาศึกษา ก็เคยดูมาบ้างว่าเขามีแบบไหนบ้างแต่ว่าแบบคือเทคนิคที่ครูพึ่งสอนเนี่ยต้องยอมรับว่าคือพอไปลองทำไปลองรีวิวดูจากคือเป็นการดูกราฟดู wave พอไปรีวิวดูแล้วก็ใช้สิ่งที่ครูพึ่งสอนน่ะคือมันเป๊ะตามนั้นจริงๆมันใช้ได้จริงๆก็เลยรู้สึกว่าแบบทำให้เหมือนแบบคือมีแรงบันดาลใจว่าคือถ้าเราแม่นในทฤษฎีที่เขาสอนจำได้เงี้ยเราจะแบบคือเหมือนจะเทรดได้อย่างสบายใจแล้วก็ที่สำคัญอันนึงก็คือครูพึ่งจะบอกตลอดว่าต้องมีจุด cut loss คือไม่ให้เราไป take risk จนแบบรู้สึกว่าแบบโหแบบคือมันเครียดจนเกินไปกับชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นคือมีได้มันก็ต้องมีเสียบ้างแต่ว่าคือทำยังไงให้เจ็บตัวน้อยที่สุดเนาะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าแบบคือมันเอาใช้ได้จริงแล้วก็คือเขามีเทคนิคสอนที่ดีเวลาที่เขาสอนทุกครั้งในห้องเขา จะย้ำสิ่งที่สำคัญอย่างทฤษฎีที่สำคัญเขาจะย้ำให้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเราหลุดบางทีเนี่ยก็เราก็จะแบบเหมือนตามมาแบบ catch up ได้ทันเพราะเขาก็จะมีการย้ำทุกครั้งแล้วก็เวลาที่เขาให้ดูกราฟเขาก็จะแบบเหมือนมีเทคนิคพิเศษเพิ่มมาตลอดเวลาค่ะซึ่งคิดว่ามันก็น่าจะแบบเป็นประโยชน์ที่ไปใช้ได้จริงๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองเนาะ
ดีมากค่ะ นี่จริงๆเป็นคอร์สแรกแต่ว่าเพราะว่าได้อะไรเยอะมากๆเลย เพราะว่า ครูพึ่งให้ trick แล้วก็แบบ หลายๆอย่างแล้วก็โชว์แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบกราฟจริงอะไรเงี้ยให้เห็นภาพมากๆเลยค่ะทุกอาทิตย์ที่แบบเรียนมาก็เอาไปลองใช้ดูแล้วก็แบบมันใช้ได้ผลจริงๆ
ด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยรู้ Elliott Wave มาก่อนเลยพอมารู้ก็ทำให้รู้รอบของหุ้นว่าตอนนี้หุ้นอยู่ณตำแหน่งไหนและคือมันจะได้เข้าไปซื้อได้ถูกไม่ใช่ไปซื้อที่ราคาที่สูงสุดแล้วก็ รอมันลงลงลงมา <laughs> แล้วค่อยขายอะไรเงี้ยครับคือหุ้นก็จะสอนให้ซื้อจุดที่ค่อนข้างต่ำที่สุดเลยแล้วก็มีจุด cut loss ที่ใกล้กับจุดซื้อมากๆเพราะฉะนั้นเวลาเจ็บตัวก็จะเจ็บนิดเดียวอย่างที่ครูพึ่งสอนครับ แล้วก็ถามว่าไปใช้ได้จริงไหมก็เท่าที่เอาไปใช้มาใช้ได้จริงครับคือเหมือนกับพอตัวที่เราเริ่มซื้อตัวต้นๆเนี่ยเวลาจังหวะมันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมาก แล้วก็ได้ผลตอบแทนก็ค่อนข้างที่แบบตามที่ครูพึ่งบอกได้เป็นหลายเด้งหลายเด้งไปครับ
ก็ครูพึ่งสอนเก่งค่ะเข้าใจง่ายค่ะ ก็จากเดิมคือไม่พื้นฐานคือไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยใช่ไหมคะก็มาเรียนกับครูพึ่งครูพึ่งสอน ทำให้รู้รอบเวฟนะคะว่าเป็นยังไงขึ้นยังไงลงยังไงแล้วก็สอนเรื่องวัดเป้านะคะว่า มันจะไปขึ้นสุดถึงตรงไหนแล้วก็ลงมาจนถึงตรงไหนอะค่ะยากไหมต้องทำการบ้านครูพึ่งก็จะบอกตลอดว่าต้องทำการบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็จะคอยไกด์ให้ว่าเป็นแบบไหน ก็ทำเสร็จก็ส่งให้ครูตรวจการบ้านได้ค่ะ
โอ้สนุกแล้วก็ได้ความรู้จากคนที่ไม่มีความรู้เลย ที่เข้ามาเรียนเนี่ย ไม่ได้เทรดเองไม่ได้เป็น full time แต่ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าการเรียน Elliott Wave เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ ดูกราฟเป็น อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ไม่ถูกมาหลอก ใช่ไหมฮะในส่วนนั้นเนี่ยก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ให้ได้มีความรู้เพิ่มเติมกับตัวเอง เพื่อให้การเทรดในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะสนุกและมีความเป็นไปได้ที่เราจะชนะตลาด
ก็ได้ความรู้ดีขึ้นครับจากเดิมที่เล่นหุ้นตามเทรนด์ว่างั้นนะครับแล้วก็จะมี เข้าออกจังหวะไม่ถูกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้เนี่ยพอเรียนกับครูพึ่งแล้วเนี่ย มันทำให้รู้ว่าควรจะเข้าจังหวะไหนออกจังหวะไหนคือมีความสนุกในการเล่นหุ้นมากขึ้น ครับแล้วก็ แต่ก็พอดีเป็นมือใหม่อะครับก็ใช้เวลานิดนึงคืออาจจะไม่ทำกำไรได้ปุ๊บปั๊บเหมือนที่เขาเด้งกันเยอะๆแต่ถามว่ามีกำลังใจในการเล่นไหมมีแน่นอนครับแล้วก็พยายามฝึกต่อไปเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนและประสบการณ์ practice makes perfect ครับ
แตกต่างกันเยอะมากเลยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็คือเราเรียน wave เสร็จแล้วเรา จะงงกับการนับ wave การ label wave ว่าเอ๊ะอันนี้เป็น wave ไหนกันแน่สงสัยอยู่ตลอดเวลา แต่พอมาเลยครูพึ่งปุ๊บมันกระจ่าง แล้วก็ครูพึ่งก็จะพานับ ตลอดทั้งคลาสเลยว่าอ๋อมันนี่นะนี่เป็น wave แล้วก็หลักการของครูพึ่งก็ง่ายมากเลยครับ ง่ายมากในการนับ wave อะครับฝากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมอะ <laughs> ได้ค่าเรียนคืนแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ